วาฟเฟิล N N T สวัสดีค่ะ เปิดร้านนะคะ วันนี้ขายตลาดหน้าวาโก้จ้า
น้องมาแล้ว
สวัสดี ค่ะ สามไส้นะคะ รอสักครู่ค่ะ
ไล่จามันชวนไงจามาซื้อให้ วันพุธก็มาทุกวัน
มาแค่วันเดียวค่ะ ต้องกินนะ <laughs> อาทิตย์ละครั้ง
ปิดสองปี
โควิดสองปี
ไอ้สองปีใช่ป่ะสองปีเนาะ
สองปีค่ะ
ถึงไหมถึงเนาะ
ถึงค่ะ
เขาไปสองปีเลยนะเนี่ย
นั่งรอค่ะนั่งรอ
เพราะว่าเราไม่ใช่ได้ออกมาเวลานี้ไงจะให้เด็กข้างบ้านเขา
ฝากน้องเขามาซื้อค่ะ
ใช่เขาจะ เจ้วันนี้เขามาแล้วนะวันพุธอ๋อเออใช่ใช่ใช่
ไอ้บอลมันกินอะไรมันเอาอะไร
เอาอะไรอ่ะ
แล้วก็
ไอ้เป็นเป็นเป็น
ของพ่อลอง นั่งรอกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ไหมถ้าเด็กข้างบ้านเขาไม่ทักฉันว่าวันนี้วันพุธเขาก็ไม่ได้กิน วันนั้นพอดีเขาทักว่ามันมีร้านอยู่พอดีก็เลยให้เขาซื้อ ไอ้ไอ้มันดีใจมากเลยใส่ของของของเกมมันอร่อยมากเลย ไม่บอกคุณจาว่าร้านไปไหนเลย ที่ก็จำไม่ได้ มันซื้อข้าวไม่ให้กิน
ค่ะ
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงกว่าก็เริ่มละ
อันนี้สามห้าฝอยทองลูกเกด เท่ากันกับตัวนี้
วันนี้ไม่หลานไม่อยู่กินเองก็วันนี้พอ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องกินไฟเดียวก็คือคุยกัน
นี่ก็หลานสาวเขาเดี๋ยวซื้อให้ ซื้อให้หอมเลยไง
ไม่ซื้อให้บอลหอมกว่าจะเลิก
เออทำไมหอมเช้านี้เอาขนมปังมาฝาก
ใส่รวมหรือแยกคะ
รวมเลย หนูไหว้พระเอามาฝากไอ้ไอ้เหรอ
หอมบอกว่าฝากเอากลับบ้าน ขนมปังสองอัน
ใส่ตังเด้อมันห่อน
ขนมปังอะไร
ฝากเจ๊ยิมกลับมา
ลืมอยู่ในกระเป๋ามันเปล่าเมื่อวานได้ขนมปัง ขนมปังพวก ไส้นู้นไส้นี้
ไม่รู้ฉันเอาไปคืนแล้วเช้าอะไรส่งมา
เอาเอามาจากโรงเรียนแล้วไม่ได้กินเนี่ย
โน่นน่ะเอาบินให้น้องอ่ะ
อ๋อ
คงคงประมาณนั้นน่ะได้เลิกเรียนมันจะได้ขนมปัง เอส เอ็ม เอส เอ็ม มาคนละชิ้น
ผมพี่หน้ามีสองอันบอกว่า
ขอบคุณ
เพื่อน
บอกเท
ค่
ถ้าไม่กินเพื่อนก็จะให้
หิมว่าฝากไปให้อาม่าบอกฝากเอาไปบ้านแล้วเทหิมก็เอามา
ไปแล้วสี่แผ่นนะคะ
เพื่อนไม่กินก็จะให้
อืม ไอไม่อยู่อ่ะไม่ได้ลองกินหน่อยไอนี่ไม่เอาเราอันเดียวแล้วก็ไม่ต้องกินข้าวแล้ว ไอ้หมวยมันไม่มาขายกาแฟด้วยเด็ก วันนี้มันบอกมันหยุดมันขายดี เดี๋ยวนี้มีสั่งล่วงหน้าขายก็สั่งนะเด็ก
แล้วตอนเช้าไม่เอาอ่ะ
เออ ไอบีบอกหกโมงสิบห้าลงไปส่งข้าวหอม
งั้นหิ้วใส่กระป๋องไปด้วย
ใส่มันไม่ใส่กระป๋องแล้วเดี๋ยวนี้ใส่ถุงซีแล้วเดี๋ยวสั่งหน้า
อ่ะสุกแล้วเนี่ย
เคยกิน
กาแฟเขาเป็นเป็นกาแฟชงไม่ได้กาแฟสดไง เคยกินของทอดเนี่ยเคยกินเลย
ไม่ เคยกิน กะเพราครั้ง กิน แล้วบางทีเดี๋ยวนี้จะหาระวัง แล้วก็โทรสั่งใช่ไหมแล้วเธอส่งมีไลน์แมน
ไม่ค่ะเขามาเอาเอง
หรอ เอาตรงไหนตรงนี้เหรอ เธอขายกี่ที่ เอาช่อไก่นี่อันหนึ่งแล้วเราไอ้นี่แผ่นหนึ่งไอ้สามอย่างแผ่นใส่แยก
อ๋อ โอ้ ช็อกโกแลตนะ เพียว
โอ้ช็อกโกแลตเต็มเลยนะ นี่ก็เอาใจไปถึงไงไอ้ไอรินกินกินเนยช็อกโกแลตตอนเช้าของเธอ หนูหนูหนูชอบช็อกโกแลตมันก็ป้ายจนเลยบอกให้มันก็เยอะไปนะ
อ๋อ
ทุกเช้า เก้าโมงกว่าเจ็ดร้านแล้ว
เออ
เออหมดบางทีบางทีขนมปังกลมๆมันก็หมด
เออ นั่นแหละอยากกินไอ้ไอ้ไอ้ขนมปังกลมๆอะ
เอออร่อยนะ มันเจอไอ้สองคนนั้นมันโอ้โหตำใจยังไงเลยน้องคนน่ารัก เอาบลูเบอร์รี่ด้วย เนี่ยช็อกโกแลตเยอะแยะ
ขอบคุณนะคะ <laughs>
อันนี้ถ้ามันเห็นข้าวโพดทำไอ้ช็อกโกแลตเขาไม่กิน
ตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะคะ ลูกค้าเดินน้อยมากเลยนะคะ วันนี้ต้นเดือนนะ วันนี้วันที่สองนะคะ หวยออกเป็นยังไงบ้างทุกคน <laughs> หวยออกแล้วก็จะเป็นเงียบเหงาหรือเปล่า ไส้ฟักทอง หอมยั่วยวนน่ากินควันฉุยๆ โทษนะคะ น่ากินมาก ค่ะพี่ มีค่ะ มีช็อกค่ะ ค่ะ ข้างหน้าได้เลยจ้าคนสวย สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวนะคุณพี่ เดี๋ยวหนูทอนให้ ข้างหน้าได้เลยจ้า ไม่ต้องรอค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้มะพร้าวเผือกค่ะ มะพร้าวเผือกสามห้า
เดี๋ยวรออบใหม่นะช็อกโกแลตยังไม่มี
อันนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้อันนี้ช็อกเผือก
มีแต่ช็อกลูกเกดมีแต่ช็อกข้าวโพด
มี
อันนี้พี่เอาอย่าง
ยังค่ะ
เอา
มีช็อกข้าวโพด ช็อก ช็อกลูกเกด ช็อกเผือก <laughs> มี ถ้ามีช็อก ของคุณพี่ได้แล้วนะคะ <laughs> หกแผ่น ขอบคุณค่ะ น้องสามห้า เก็บตังค์กับน้อง ทอนหกห้านะคะ เดี๋ยวให้ห้าบาท หก ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ตามหา
ค่ะ ข้างหน้าได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เที่ยงนะคะ เอาสองไส้ สองไส้มีข้าวโพดเผือกนะคะ เอาข้าวโพดเผือก ค่ะ ข้าวโพดเผือกนะคะ ทอนเจ็ดสิบ อันนี้หกสิบก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ เหลืออีกสามนาทีเที่ยง เออ แบบนี้หน่อย แผ่นนี้สี่สิบบาทนะคะ คุณพี่คะเอามะพร้าวอัลมอนด์ฝอยทอง ไส้กรอกแฮมปู จุกๆไปเลยวันนี้ <laughs> มะพร้าวข้าวโพด แล้วก็สามไส้นี่ สุกแล้วจ้า สุกๆมาดูใกล้ๆก่อน ทางหน้าได้เลยค่ะพี่ ค่ะ
กินไหม
โอ้แผ่นนี้จุกมาก <laughs> มะพร้าวอัลมอนด์ฝอยทองนะแผ่น ลืมถ่าย อ่าห้าสิบเบอร์ห้า แปดห้า
สามห้ากับห้าสิบนะ
อ่าพี่เขาซื้อประจำอยู่แล้ว
เอามะพร้าวข้าวโพดครับ เดี๋ยวมาเอา
ได้ค่ะ
แปดสิบห้าเก้าสิบ
กี่นาทีครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวทำให้เลยจ้ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมานะครับซื้อ
จ้า ตอนนี้เที่ยงเท่าไหร่นะคะ เที่ยงสิบห้านาทีนะ เที่ยงสิบห้านาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ทางหน้าได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ วนไปจ้ะ วนไป
ก็ไปที่เขตอยู่เขตสารยามวาน
รอออเดอร์นะคะ
เออตรงนี้ไม่ไม่ยากแป๊บเดียวได้ได้เลยลง
ใส่ถุง
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นงานของ
ค่ะ ต่อมา
ก็ให้เขาใส่เข้าไป
ไส้อั่วมะพร้าวข้าวโพดลูกเกด
ก็จะกินอะไรล่ะ
แล้วจะเอาลูกเกดกับอะไร พี่อยากกินหนึ่งแล้วแล้วมันก็อยากกินอะไรก็ส่งไป
อันนี้ออเดอร์นะมันก็เลยแบบว่าแบบว่าแบบว่า
คนกันบ้าง
อ่า
ชื่ออะไรถามเขา เบอร์อะไรปั๊มเพย์
<laughs>
ลูกค้า
ร้อยหกสิบห้าฟองค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝอยทองเริ่มต้นที่สามสิบ
แล้วใกล้แล้ว เก็บข้าวโพด ไม่ได้สับเลยข้าวโพด
ก็คือบ่บี้ออกดี
ถ้ามันร้อน แดดส่องแล้ว
กินร้อนๆเลย
ถึงแป๊บนึง
ช่วยช่วยมัน
<laughs> มันร้อนมาก
น่าจะมีพัดให้ลูกค้ามายืมพัด ของตัวเอง
<laughs>
กรอบๆมันอร่อยเลยนะข้างในนิ่มๆข้างนอกกรอบ
ถ้าเราใส่ถุงเร็วมันก็เป็นเหงื่อ
ๆมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น ไอน้ำ
สั่งได้นะครับ
คุณเคย
เป็นไร
<laughs> ไปกระพริบมาก ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อบขนมไม่ทันลูกค้า
มาไง
<laughs> อันนั้นของใคร
ของพี่เอากรอบ
ค่ะ แป้งมันค่อนข้างนุ่มนะคะ ค่ะ
เอาอะไรนะครับลูกเกดแฮมเกดครับ
ค่ะค่ะ โว้ย ให้ ให้หมดเลย เห็นไหมรีบ ของคุณพี่อะไรนะ
ๆไว้อะค่ะ
ข้าวโพดกับ
พี่สั่งอะไร
มะพร้าว
นี่ข้าวโพดมะพร้าว
เผือก
อันนี้ใช่ไหม
เห็นไหมให้หมดจริงๆ พี่ของพี่อะไร
เดี๋ยวนะเผือกข้าวโพด ใช่ไหม
เลย ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ มันร้อนอยู่
สั่งขึ้นให้หน่อยได้ไหมใช่
แบ่งครึ่งเหรอ
สั่งแล้วรถ
ใส่ถุงคนละถุงนะ
ใช่ใช่จ้ะ ใส่แต่ว่าถุงอันนั้นรวมได้
นี่ของพี่เหรอ
เดี๋ยวข้าวโพดนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ข้าวโพดลูกเกด
ค่ะ
ไม่ทันตั้งตัวเลย
คนละถุง
มัวแต่มองเพลิน
วางก่อนค่ะพี่ค่ะ
อ่ะพี่เก็บอะไรหนัก
คุณค่ะ สามห้าทอนหกห้า
อ๋อแยกให้หกใส่ด้วยกันก็ได้ค่ะพี่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โคตร ครัว เปียกครับ
เทียม พึ่ง พึ่งเลย พึ่งเลย เอาใส่ถุงให้เพิ่นน่ะ ของพี่สามสิบอ่ะ ถ่ายไม่ถ่ายหน้าหรอก ถ่ายแต่ จ้า ขอบคุณค่ะ
ถ่ายหน้าไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายไม่เห็นเนี่ย
อ่า หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อแต่ยังไม่บ่ายยังไม่บ่ายได้
ยังไม่บ่ายอยู่ได้ค่ะ ข้างหน้าได้เลยจ้า เอาอะไรไหม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่เอาอะไรไหมคะเตาว่างเลยค่ะพี่
ข้าวโพด
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ ไส้เหลือเยอะให้ไส้เยอะๆไปเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ได้นะคะ ค่ะลูกเกดค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณลูกค้านะคะ แป้งยังเหลืออยู่นะจ๊ะ ยังไม่บ่ายโมงนะ <laughs> คนมาไทยเอาเจ้าดอกจะมาตรงลี่
ท้ายรถท้ายรถ
<laughs> มาไอ้ข้าวโพดเราหมดนะคะ เรามาซื้อข้าวโพดพี่เขา ดูเพื่อนๆมะพร้าวได้เยอะมากขายดีร้านนี้ ลูกค้า
ไม่พอครับ ลูกค้าเขาจองไว้
จอง โนเทออก มันมาแบบเนี้ย สิบห้าบาท ได้ที่ไหนมะพร้าวก็ยี่สิบแล้วเนี่ย <laughs> พี่เขาขายดีจัดเขาจะกลับเหมือนกัน <laughs> ร้านนั้น ไปซื้อข้าวโพด สิบห้าบาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ ร้านข้าวโพดอยู่ตรงนี้
ไม่ได้สั่งข้าวโพดแบบ
คุณพี่นี่ไง
ฮะ
อร่อยนะเนี่ย
ไม่เอาชอบกินอย่างนี้
อย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวหนูแถมไส้ให้พี่ก็เอาแป้งนี้ไป
อ่า
<laughs> พี่เขาได้อะไรอ่ะ
ได้อย่างเดียวเอง
อ๋อ
เพราะลูกสาวชอบกินอย่างนี้
อ๋อ
คือว่าจะขออันหนึ่งได้ไหม
เขาสั่งหนูมาเดี๋ยวเขาว่าไง เพราะว่ามันเป็นออเดอร์ พี่ไม่ มันไม่มีแล้วนะ ขอขอโทษนะ นอกจากพี่จะเอาไส้เนี้ย มันมันเลือกไม่ได้แล้วอ่ะ มันเหลือแค่เนี้ย
อย่างเดียว
<laughs> ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาสั่งมาแล้วเราก็ไม่กล้า นี่เดี๋ยวเขาจะว่าลูกค้าประจำ โอ้ย โอ้ยพี่ได้อะไรอ่ะ
ข้าวโพดครับพี่
แล้วแต่ช้าอย่างเดียวข้าวโพดยี่สิบห้าบาท
จ้ะ พี่อยากได้เยอะก็ไม่ได้อะมันมันเขาสั่งไว้แล้ว วันหลังนะคุณคุณพี่นะ <laughs> แถมให้คุณพี่ไปเลยนะ
ไว้ตรงกลางดีกว่าไว้ตรงกลาง
ยัดนี่เหรอ
เออยัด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 ดีกว่า
คุณพี่นี่บอกขอมาหนูก็จัดให้เลยนะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่น่ารักมาก ขอมาจัดให้นะคะ
สามสี่คน
ออเดอร์สุดท้ายนะคะ ค่าร่มหน่อยจ้า
เท่าไหร่
สามสิบครับ
เท่าเดิมแหมไม่ขึ้นราคาหรอก
ขอบคุณครับ
ค่ะ อ๋อ ข้าวโพดหมูหยองค่ะ ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะคนสวย ออเดอร์นะคะออเดอร์ ออเดอร์พี่เหมียวนะคะสิบชิ้นนะคะน่ารักมากเลยนะคะ นี่ แล้วหมดเลยนะพี่เขาหน่อยเนาะ ช็อกช็อกเผือก ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพี่ก็เก็บแล้วนะคะ เดอร์สุดท้ายนะคะ สิบชิ้น แผ่นสุดท้ายแถมเผือกสองลูกเกดสี่ข้าวโพดสี่นะคะขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะน่ารักมากอุดหนุนเราตลอดเลยก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ